ดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ คุณอยู่กับผมนายพลเล่าเรื่องสงคราม วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติของยุทธการบาบารอสซ่ากันครับ ซึ่งถือว่าเป็นยุทธการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสงครามโลกครั้งที่2และนองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Operation barbarossa หรือยุทธการบาบารอสซ่าในภาษาเยอรมันคือ Unternehmen barbarossa เป็นยุทธการของเยอรมันในการรุกเข้าสหภาพโซเวียตนั่นเองนะครับ มันคือยุทธการในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เริ่มขึ้นในวันที่ 2 มิถุนายน ปี 1941 ชื่อของยุทธการนี้นะครับ เริ่มต้นมาจากชื่อของพระเจ้าฟริดริชบาบารอสซ่าแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 12 นั่นเอง ที่ฮิตเลอร์ต้องการบุกสหภาพโซเวียตเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะฮะ มันมีหลายปัจจัยที่อดอล์ฟฮิตเลอร์ต้องบุกสหภาพโซเวียต ข้อ 1 คือการตัดพันธมิตรของอังกฤษออกไปให้พันธมิตรอยู่ทำให้อังกฤษอยู่โดดเดี่ยวนั่นเอง ข้อที่ 2 คือการนำน้ำมันจากแผ่นดินโซเวียตมา เนื่องจากแผ่นดินของสหภาพโซเวียตนั้นมีน้ำมันที่เยอะมากอยู่ทางตอนใต้ อย่างที่ 3 คือทรัพยากรนั่นเองฮะ สหภาพโซเวียตมีทรัพยากรที่แทบจะไม่จำกัด และมีทรัพยากรอย่างหลากหลายที่เยอรมันสามารถนำมาใช้ในการทำสงครามได้ นั่นเอง นี่ก็คือ 3 ข้อหลักๆที่ฮิตเลอร์ต้องการบุกเข้าสหภาพโซเวียตนั่นเองฮะ อีกข้อหนึ่งก็คือการป้องกันตัวเองของฮิตเลอร์นะครับ ฮิตเลอร์เคยบอกไว้ว่า ถ้าเราไม่บุกสหภาพโซเวียตตอนนี้ อีกไม่นานสหภาพโซเวียตก็จะหันมาโจมตีเราแทน ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ในช่วงปี 1939 เนี่ย สหภาพโซเวียตได้ทำสนธิสัญญากับเยอรมันไว้ตอนก่อนจะบุกโปแลนด์นั่นเอง คือความไม่ตั้งใจของสหภาพโซเวียตตอนแรกเขาก็ไม่ได้อยากจะทำกับเยอรมันหรอก แต่ตอนที่อังกฤษและฝรั่งเศสไม่รับข้อเสนอทำให้สหภาพโซเวียตหันมาทำสนธิสัญญากับเยอรมันนั่นเอง ถามว่าทำไมสหภาพโซเวียตถึงต้องมาทำสนธิสัญญากับอังกฤษและฝรั่งเศส คือสหภาพโซเวียตในช่วงนั้นเองก็มีความเกรงกลัวเยอรมันอยู่นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็สตาลินเองมีความคิดที่จะต้องการกำจัดระบอบฟาสซิสต์ออกไปจากยุโรป ซึ่งอังกฤษกับฝรั่งเศสซึ่งเป็นระบอบเสรีประชาธิปไตยเองก็ไม่ค่อยออกจะชอบประเทศคอมมิวนิสต์อย่างสหภาพโซเวียตเท่าไหร่จึงปฏิเสธฮะ โดยสนธิสัญญาที่สตาลินยื่นให้พันธมิตรฝั่งตะวันตกก็คืออังกฤษฝรั่งเศสนั้นมีใจความคือการปกป้องโปแลนด์ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าโปแลนด์ถูกเยอรมันรุกรานก็จะเท่ากับว่าสนธิสัญญานี้จะเป็นผลคือ สหภาพโซเวียตอังกฤษและฝรั่งเศสจะประกาศสงครามกับเยอรมนี ซึ่งถ้าลองคิดดูนะฮะ ถ้าสนธิสัญญานี้ถ้าอังกฤษกับฝรั่งเศสยอมรับประวัติศาสตร์สงครามอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นั่นเอง ต่อมาสตาลินก็ยื่นข้อเสนอมาหาฮิตเลอร์นะฮะ ถ้าถามว่าทำไมเขาต้องยื่นมาเนื่องจาก อย่างที่พูดไปข้างต้นฝ่ายสัมพันธมิตรไม่ยอมรับข้อเสนอจากสตาลินนั่นเอง ทำให้หลังจากที่สตาลินยื่นข้อเสนอมาที่เยอรมันก็เกิดสนธิสัญญาโมโลตอฟริบเบนทรอปหรือที่รู้จักกันในชื่อ นาซีโซเวียต Pact นั่นเองนะฮะ คือ จุดประสงค์ของสนธิสัญญานี้ก็คือการยึดครองโปแลนด์อย่างละครึ่ง ฝั่งหนึ่งเป็นของนาซีเยอรมัน อีกฝั่งหนึ่งเป็นของรัสเซียโซเวียตนั่นเอง แต่สนธิสัญญานี้ก็ไม่ได้แปลว่าทั้งสองฝ่ายจะเต็มใจนักนะครับ เนื่องจากว่า ทางด้านนาซีเองฮิตเลอร์เกลียดคอมมิวนิสต์เข้ากระดูกดำ และออกจะไม่ชอบสหภาพโซเวียตอย่างมาก ซึ่งเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ ซึ่งฮิตเลอร์มองว่าคอมมิวนิสต์ไม่ใช่มิตรแต่เป็นศัตรูตลอดกาลของเยอรมนี ส่วนทางด้านสตาลินเองก็ไม่มีความไว้ใจเยอรมันเท่าไหร่นัก แต่ก็จำใจฮะ ทำให้สนธิสัญญานี้เกิดขึ้นที่กรุงมอสโกนั่นเอง และสนธิสัญญานี้เต็มไปด้วยเกมการเมือง แต่เกมการเมืองของทั้งสองฝ่ายนั้นแทบจะเดาไม่ออกโดยเฉพาะสตาลินที่ไม่อาจจะเดาเกมการเมืองของฮิตเลอร์ออกได้นั่นเองนะครับ เป้าหมายของนาซีนั้นส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปก็คือ การทำลายพวกคอมมิวนิสต์ทิ้ง การยึดและตัดกำลังพันธมิตรของอังกฤษออก ซึ่ง การรุกครั้งนี้นั่นเองนะฮะ เป็นการรุก ที่เรียกได้ว่านายพลของฮิตเลอร์คัดค้านอย่างมาก เนื่องจากความไม่พร้อมของเยอรมนีในการที่จะรุกเข้าไปในแผ่นดินของสหภาพโซเวียตที่กว้างใหญ่ไพศาล เนื่องจากทรัพยากรทางด้านสงครามยังไม่พอกำลังพลที่ยังไม่พอ เนื่องจากในช่วงนั้นเอง ยุทธการสิงโตทะเลในการบุกเกาะอังกฤษยังไม่สำเร็จนะฮะ แล้วอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็เปิดการโจมตีในแถบบอลข่าน เนื่องจากยูโกสลาเวียช่วงนั้นเจ้าชายปอซึ่งเป็น คนสนับสนุนฮิตเลอร์ถูกโค่นล้มอำนาจ ก็ทำให้ฮิตเลอร์สั่งการในการบุกยูโกสลาเวีย แล้วก็ ทางกรีกด้วย ทำให้ ทหารเยอรมันนั้นเสียเวลาเป็นอย่างมาก ซึ่งรวมถึงฝ่ายกบฏที่อยู่ในแถบประเทศต่างๆ เช่น โปแลนด์ ฝรั่งเศส หรือกรีกที่ ทำการโจมตีกองกำลังบำรุงหรือทหารทำให้เยอรมนีแทบจะต้องทุ่มกำลังทหารบางส่วนในการปราบปรามกลุ่มกบฏ จึงทำให้แนวรบด้านสหภาพโซเวียตนั้นแทบจะไม่ค่อย แข็งแรงเท่าใดนัก รวมถึงการ ต่อสู้ในแอฟริกาเหนือด้วยนั่นเองนะครับ แต่ ถึงแม้ว่าความจะไม่พร้อมยังไง อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็ยัง คิดที่จะรุกรานสหภาพโซเวียตอยู่ดี ซึ่งมันเป็นเจตนารมณ์ที่ฮิตเลอร์ตั้งใจไว้อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะว่าจะต้องการบุกสหภาพโซเวียต พอมาในวันที่ 18 ธันวาคม อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ออกคำสั่งหมายเลขที่ 21 ในการรุกเข้ารัสเซียภายใต้ชื่อยุทธการบาบารอสซ่านั่นเอง ส่วนทางด้านสตาลินเองนะฮะ ซึ่งคิดว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เนี่ย จะทำการโจมตีสัมพันธมิตรตะวันตกให้เสร็จสิ้นก่อน แล้วค่อย หันมาจัดการกับตัวเอง สตาลินเป็นคนที่พยายามยืดสงครามออกไปไม่ให้เกิดสงครามระหว่างรัสเซียโซเวียตและเยอรมนีนั่นเอง แม้จะมีฝ่ายหน่วยข่าวกรองของ สหภาพโซเวียตเองหรืออังกฤษเองที่ส่งคำเตือนมาว่าเยอรมนีอาจจะรุกเข้าสหภาพโซเวียตอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วนะฮะ ซึ่งสตาลินแทบจะไม่ค่อยไว้ใจ สนธิสัญญานี้ การแจ้งเตือนนี้ของฝ่ายสัมพันธมิตรนัก เนื่องจากสตาลินกลัวว่าจะเป็นการบั่นทอน ความสัมพันธ์ระหว่างเยอรมันกับรัสเซียนั่นเอง ซึ่งการรบครั้งนี้ของนาซีมันก็เหมือนกับว่าเป็นการเปิดศึกสองด้านเลยก็ว่าได้นะฮะ เนื่องจากยุทธการสิงโตทะเลยังไม่สำเร็จ แล้วดันมา บุกเข้าสหภาพโซเวียตอีก ซึ่งทหารเยอรมันจำนวน 3,200,000 นายได้เดินทางเข้าสู่แนวหน้าเพื่อเตรียมการรุก การที่สตาลินหวาดระแวงเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนั่นเอง ซึ่งการรุกแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มกองทัพนั่นเองนะฮะ คือกลุ่มกองทัพ A ทางตอนบนของ เยอรมันคืออีสต์ปรัสเซียจะบุกเข้ายึดทางเมืองเลนินกราดทางตอนเหนือ ส่วนทางกองทัพ B ซึ่งเป็นกองทัพกลางได้รับสั่งให้บุกเข้าเมืองสโมเลนและเข้าโจมตีเมืองหลวงของสหภาพโซเวียตก็คือกรุงมอสโก ส่วนกองทัพใต้จะเข้ายึดอุตสาหกรรมน้ำมัน และเข้ายึดเมืองเคียฟทางตอนใต้นั่นเอง การโจมตีสหภาพโซเวียตเริ่มขึ้นในวันที่ 2 มิถุนายน ปี 1941 ในช่วงเวลา 04:45 น.การรุกครั้งนี้ฮะ เยอรมันไม่ได้มีแค่สัมพันธมิตรแค่เยอรมันคนเดียว เยอรมันมี พันธมิตรเพิ่มอีกคือพันธมิตรจากสนธิสัญญาอักษะนั่นเอง คืออิตาลี โรมาเนีย บัลแกเรีย ฮังการี และฟินแลนด์ ซึ่งทางฟินแลนด์นั้นจะทำการโจมตีทางตอนเหนือของสหภาพโซเวียต ส่วนพันธมิตรที่เหลือก็จะทำการรุกพร้อมกับกลุ่มกองทัพ A และกลุ่มกองทัพ C ซึ่งอยู่ทางด้านล่างนะฮะ การตีในช่วงแรกได้ผลเป็นอย่างมาก คือการตีแบบสายฟ้าแลบหรือ Blitzkrieg นั่นเอง แต่ทว่าการโจมตีในพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลอย่างสหภาพโซเวียตนั้น การรุกแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่และ ทหารกองทัพแดงเรียนรู้จาก การรบและมีที่มั่นที่สามารถหยุดการรุกนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะฮะ ซึ่งการรุกครั้งแรกก็เหมือนจะประสบความสำเร็จอย่างมาก เนื่องจากกองทัพแดงยังตกอยู่ในสภาวะตกใจอย่างมาก ทำให้ เยอรมันครอบครองพื้นที่อย่างมากมายมหาศาล ซึ่ง อาจกล่าวได้ว่า ความคิดนี้เป็นของฮิตเลอร์ดั้งเดิมอยู่แล้ว ซึ่งการรุก ครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จนั้น มันเปลี่ยนไปตอนในปี 1943 นั่นเอง จุดเปลี่ยนของสงครามนะครับ ในปี 1943 เนี่ย ก็เช่นการโจมตีที่มอสโกหรือยุทธการที่เมืองสตาลินกราด จะถามว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนแปลง อย่างมาก เนื่องจากส่วนใหญ่มาจากการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายของฮิตเลอร์ในการที่จะให้ทหารจากฝั่งนู้นไปเสริมกำลังฝั่งนี้ ซึ่งทำให้ กองกำลังที่รบทางมอสโกเกิดความอ่อนแอและไม่มีความแข็งแกร่งพอที่จะลุกคืบต่อไปได้ฮะ และไม่ทันฤดูหนาวด้วยซ้ำ ทำให้ ฝ่ายเยอรมันนั้น ต้องเพลี่ยงพล้ำและถอยกลับไปนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นความน่าเสียดายอย่างมากที่เยอรมันไม่สามารถยึดกรุงมอสโกได้ เนื่องจากว่าถ้าเยอรมนียึดกรุงมอสโกได้ ประวัติศาสตร์มันจะเปลี่ยนไปอย่างมาก กรุงมอสโกอาจจะทำให้ประชาชนชาวรัสเซียเสียขวัญไปอย่างมาก สหภาพโซเวียตอาจประกาศยอมแพ้เลยก็เป็นได้ แต่ความเป็นจริงนั้นการยึดมอสโกเกือบจะยึดได้แล้วนะฮะ เนื่องจาก ทหารเยอรมันเนี่ยเริ่มเห็นชานเมืองมอสโกแบบ เต็มตาแบบตาที่สามารถมองเห็นได้ แต่ทว่า ฤดูหนาวอันโหดร้ายทารุณซึ่งเยอรมันไม่ได้แทบจะไม่ได้เตรียมการไว้เลย ทำให้การลุกเป็นไปอย่างยากลำบาก ยุทโธปกรณ์ เกาะน้ำแข็งแข็งหมด เครื่องยนต์ก็แข็ง น้ำมันก็จับตัวกันเป็นน้ำแข็ง ซึ่งต้องใช้เวลา เผานานกว่าจะทำให้เครื่องยนต์กลับมาเดินได้นะ ซึ่ง ทหารรัสเซียโซเวียตที่อยู่ในกรุงมอสโกกว่า 1 ล้านคนที่คอยจะปกป้อง กรุงมอสโกนี้อย่างสุดชีวิต ก็ทำการรอคอยเพื่อจะตอบโต้เยอรมันกลับนั่นเอง ในช่วงปี 1942 นะครับ เป็นช่วงที่เยอรมันได้เปรียบอย่างมาก ซึ่งถามว่าทำไมได้เปรียบคาบสมุทรไครเมียทางตอนใต้ของรัสเซียนั้น เยอรมันยึด คาบสมุทรไครเมียได้หมด กองทัพเรือที่ ติดอยู่ทาง ทะเลดำก็แทบจะไปไหนไม่ได้เลย เนื่องจากถูกห้อมล้อม และกองทัพไซบีเรียก็ยังไม่มาถึง ทางด้านอากาศ เยอรมันแทบจะครอบครองน่านฟ้าสหภาพโซเวียตเกือบจะทั้งหมด เนื่องจากว่า สนามบินของรัสเซียหลายแห่งถูก เยอรมันโจมตีโดยเครื่องบินต่างๆ ทำลายเครื่องบินของสหภาพโซเวียตและสนามบินจนแทบจะไม่มีพิษสงทางด้านอากาศเลยสักนิด ทำให้ช่วงนั้นเองเป็นช่วงถือว่าเป็นช่วงตกของรัสเซียโซเวียตอย่างมากเลยนะฮะ ซึ่งการรุกในช่วงแรกของฝ่ายเยอรมันนั้นสามารถจับเชลยชาวโซเวียตได้มากกว่า 290,000 นาย รถถังกว่า 2,585 คัน ปืนใหญ่กว่า 1,449 กระบอก และอย่างที่บอกฮะน่านฟ้าก็เกิดจะเป็นของเยอรมันทั้งหมด พอมาในช่วงฤดูรัสปูติซาหรือฤดูโคลนตมในภาษารัสเซียก็คือรัสปูติซานั้นนะฮะ เยอรมันโจมตีได้อย่างยากลำบากเป็นอย่างมาก เนื่องจาก พื้นที่ที่เป็นโคลนตม ทำให้การลุกแบบสายฟ้าแลบไม่สามารถทำได้ เนื่องจากรถถังสายพานของรถถังส่วนใหญ่ติดอยู่กับโคลนนั่นเอง ทำให้การลุกเป็นไปได้อย่างล่าช้าและไม่รวดเร็ว จึง อาจจะโดนกองทัพแดงโจมตีกลับเมื่อไหร่ก็ได้ ทำให้ในวันที่ 20 พฤศจิกายนนั่นเองครับปีคศ 1941 เยอรมันทุ่มกำลังเข้ายึดกรุงมอสโกในอุณหภูมิ -30 องศา เยอรมันหยุด หน้าชานกรุงมอสโกในวันที่ 4 ธันวาคม ปี 1941 เนื่องจากฤดูหนาวที่หนักหน่วง ทหารเยอรมันส่วนใหญ่ก็ ถ้าจะบอกว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ตายเพราะกองทัพแดงหรอกนะฮะ ส่วนใหญ่ตายเพราะฤดูหนาวกัด บางส่วนตายเพราะกระสุนของกองทัพแดง แต่บางส่วนก็โดนหิมะกัดจนเกิดแผลเบอะหวะจนน่ากลัวนั่นเอง ซึ่ง มีตอนหนึ่งที่นายพลกูเดเลียนได้พูดกับอดอล์ฟฮิตเลอร์ไว้ว่าตอนที่เขาพบกันใน ฐานบัญชาการนะฮะ กูเดเลียน ฮิตเลอร์บอกว่ากูเดเลียนว่าเสื้อหนาวควรจะไปถึงแนวหน้าแล้วสิ แต่กูเดเลียนบอกว่าเสื้อหนาวยังไม่ถึงแนวหน้าเลย ยุทโธปกรณ์และกำลังบำรุงด้วย เนื่องจากมันตกค้างอยู่ที่กรุงวอร์ซอ นี่ก็คือหนึ่งในความคลาดเคลื่อนและ ความไม่รอบคอบของฝ่ายเยอรมันนั่นเอง ทำให้เยอรมันแทบจะไม่มี อะไรไว้ป้องกันฤดูหนาวอันโหดร้ายทารุณของสหภาพโซเวียตเลย เนื่องจากฤดูหนาวนั้นเป็นฤดูหนาวที่หนาวอย่างมาก ซึ่งความคุ้นชินของชาวรัสเซียทำให้รู้จักและสามารถอยู่กับสภาพอากาศแบบนี้ได้ดีอย่างมาก ซึ่งมันถือว่าเหมือนเป็นปราการธรรมชาติด่านหนึ่งที่พยายามช่วยรัสเซียไว้จากเยอรมันนั่นเองครับ ซึ่งทางเอเชียนั่นเองกองทัพจากไซบีเรียก็กำลังจะมาถึงเรื่อยๆ ซึ่งถามว่าทำไมเอากองทัพไซบีเรียมา ไม่กลัวการลุกของญี่ปุ่นเหรอ คือจะบอกว่า กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าต้องย้อนกลับไปในปี 1935 เนี่ย เกิดสงครามระหว่างญี่ปุ่นกับโซเวียตที่แม่น้ำคาลินโกนะฮะ ที่มองโกเลียนั่นเอง ซึ่ง บังคับบัญชาการโดยจอมพลชูคอฟ ซึ่งจอมพลชูคอฟเองก็ได้ชื่ออยู่แล้วว่าแทบจะไม่เคยแพ้พ่ายกับใครมาก่อน ซึ่งการโจมตีครั้งนั้นญี่ปุ่นพ่ายแพ้ และกองทัพในเอเชียของญี่ปุ่นแทบจะไร้พิษสง มันก็เปรียบเสมือนกับงูที่โดนถอดเขี้ยวนั่นเอง ทำให้ฝ่ายข่าวกรองของรัสเซียนั่นเองบอกว่าญี่ปุ่นจะไม่มีแผนการรุกเข้าไซบีเรียตอนนี้ เนื่องจากญี่ปุ่นกำลังให้ความสนใจทางด้านแปซิฟิก ทางจีนแล้วก็ทางเอเชียใต้นั่นเองนะครับ ทำให้สตาลินวางใจเกี่ยวกับ การรุกของญี่ปุ่นและนำกองกำลังไซบีเรียมาสมทบกับแนวรบด้านตะวันตกนั่นเอง ทำให้รัสเซียตอนนี้มีกำลังทหารมากขึ้น มีทหารที่สดชื่นมากขึ้น และพร้อมรบพร้อมที่จะปกป้องแผ่นดินแม่ของเขามากขึ้นนั่นเองครับ ทำให้เยอรมันซึ่งมีทหารที่อ่อนล้าอ่อนเพลีย เสียเปรียบเป็นอย่างมาก และการรุก ที่สตาลินกราดทำให้ นายพลกองทัพของนายพลปอลัสต้องยอมแพ้ ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ ที่ เรียกได้ว่าใหญ่หลวงที่สุดใน ประวัติศาสตร์ของเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เลยก็ว่าได้ เนื่องจากกองทัพกว่า 10,000 ถึงประมาณ 100,000 คนกว่าๆตกเป็นเชลยในเมืองสตาลินกราด เนื่องจากนายพลหลายคนพยายามคัดค้านฮิตเลอร์ในการที่จะ ให้ทหารทุกคนสู้แบบสุดชีวิตนั่นเองฮะ ทำให้ ทหารในวงล้อมของกองทัพแดงในสตาลินกราดนั้นพ่ายแพ้นั่นเอง เนื่องจากนายพลหลายคนพยายามบอกฮิตเลอร์ว่าให้ถอนกำลังจากสตาลินกราดออกมาเพื่อตั้งรับและโจมตีใหม่ แต่ฮิตเลอร์ไม่ยินยอมนั่นเองครับ ความที่เสนาธิการเยอรมันไม่สามารถยึดมอสโกได้ตามกำหนดทำให้ฮิตเลอร์เริ่มหวาดระแวง ซึ่งรวมถึงการถอยทัพโดยไม่รับอนุญาตนั่นเองฮะ ทำให้ฮิตเลอร์เริ่มหวาดระแวงและไม่ไว้ใจผู้บัญชาการของเขามากขึ้น ซึ่งฮิตเลอร์จึงรวม อำนาจของเขามา ซึ่งเขาเป็นทั้งท่านผู้นำและก็เป็นทั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ทำให้ ช่วงหลังสงครามส่วนใหญ่ช่วงปลายๆสงครามนั้น การจะทำอะไรเกี่ยวกับการรบแล้วแต่ก็แล้วแต่ต้องผ่านความเห็นชอบจากฮิตเลอร์ก่อนนั้นจึงจะทำได้ ทำให้ช่วงหลังนั้นเยอรมันเริ่มสูญเสียเยอะขึ้น เนื่องจากการโจมตีและแผนการของ นายของสหภาพโซเวียตนั่นเอง เช่นการโจมตีแบบคลื่นมนุษย์หรือการโจมตีแบบก้านปู ซึ่งทำให้ฝ่ายเยอรมันสูญเสียอย่างมาก ถึงแม้ฝ่ายโซเวียตจะสูญเสียอย่างมาก แต่ทรัพยากรที่ไม่จำกัดทางด้านมนุษย์ และยุทโธปกรณ์ทำให้ เยอรมันเริ่มเสียเปรียบเรื่อยๆ นั่นเองนะฮะ ทางฝั่งตะวันตกเองซึ่ง ทางฝั่งฝรั่งเศสเองซึ่งคาดการณ์ว่าอาจจะมีการยกพลขึ้นบกก็ ยังไม่เกิดขึ้นซึ่งเยอรมันไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเยอรมันจึงเสี่ยงในการส่งกองกำลังบางส่วนจากทางตะวันตกเข้ามาเสริมทางแนวหน้าของสหภาพโซเวียตนั่นเองนะครับ ซึ่งเยอรมันก็เริ่มพ่ายแพ้เรื่อยๆ จากปี 1943 ซึ่งเป็นช่วงตกของเยอรมันในสหภาพโซเวียตและในแอฟริกาเหนือด้วย ซึ่งสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามอย่างเต็มตัว หลังจากที่ฮิตเลอร์ประกาศสงคราม กับอเมริกาในปี 1941 นั่นเอง ซึ่ง ถ้าจะถามว่าใครสูญเสียมากที่สุดระหว่างเยอรมันกับสหภาพโซเวียตต้องบอกเลยว่าสหภาพโซเวียตนั่นเองนะครับ การโจมตีก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆฮะเยอรมันเริ่มเพลี่ยงพล้ำยุทโธปกรณ์เริ่มหายไปเรื่อยๆและจุดสิ้นสุดของอาณาจักรไรช์ที่3ของฮิตเลอร์ก็กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ นี่ก็คือเรื่องราวของยุทธการบาบารอสซ่าครับถ้า ท่านใดอยากติชมหรือ อยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผมจะเอาไว้อ่านและปรับปรุงแก้ไขใหม่ได้ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ